สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงรายการรีวิวอุปกรณ์ gaming gear ผม totsakan นะฮะ ห่างหายกันเป็นนานวันนี้กลับมาอีกแล้วกับการรีวิวเมาส์ macro จากแบรนด์ Signo ต้องบอกเลยว่าเมาส์ตัวนี้ช่างเหิมเกริมเกินไปแล้ว ราคาแม่งอยู่ประมาณ สามร้อย กว่าบาท สามร้อย กว่าบาทจะสามารถใช้ macro ได้ส่วนสเปคจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือตัวดีไซน์ของเมาส์เนี่ย ก็จะมีไฟเก๋ๆรอบด้านอย่างนี้นะฮะดูเลย ที่สำคัญเป็น อาร์ จี บี ด้วยนะครับผม ตัวโหมดมีทั้งหมด เจ็ด โหมดไฟนะไฟมี เจ็ด โหมด หกพันสี่ร้อย ดี พี ไอ คือดันได้ถึง หกพันสี่ร้อย ใครเล่นเมาส์เร็วก็ หกพันสี่ร้อย ก็ถือว่าครอบคลุมทั้งหมดแล้วแหละนะแต่ส่วนใหญ่คนก็เล่นเมาส์ช้ากัน ก็เรียกได้ว่าปรับได้เยอะแหละ เดี๋ยวก็ไปดูอีกทีหนึ่ง ส่วนตัวคลิก สวิตช์คลิกรองรับอายุการใช้งานอยู่ที่ สิบ ล้านครั้งก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไรเลย เพราะถ้าปกติสวิตช์คลิกก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านครั้ง สำหรับเมาส์ราคาแพงๆ แต่นี่แค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้น สำหรับ พี พี ไอ นะครับก็จะอยู่ที่ สองร้อยถึงหกพันสี่ร้อย ต่ำสุด สองร้อย
อืม
Polling rate หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย หนึ่งพัน อันนี้คือปกติมาก Basic ยู เอส บี เป็น สองจุดศูนย์ นะฮะ โอเค มาดูตัว Product กันเลย อืม ฮึบฮึบฮึบ หัวโน สวิตช์ของหัวโน หัวโน หัวโน
หลังๆนี่ Signo เขาใช้ Huano หมดแล้วนะ
ต้นมันถูกแหละ หัวโน มันก็หัวโนมันอยู่ในอุตสาหกรรม gaming gear มานานแล้ว มีสติกเกอร์ ต้องไม่พลาดที่จะมีสติกเกอร์แน่นอนนะฮะ โอเค อ่า
ตัวนี้รับประกันเท่าไหร่ครับ
สองปี เป็น product ราคา สามร้อยสามสิบเก้า บาท นี่ราคาอ้างอิงจากใน Shopee นะฮะให้ดูนี่ผมเปิด Shopee เปิด Shopee อ้างอิงนะฮะ สามร้อยสามสิบเก้า บาท คือมือเหิมเกริมมาก ที่สำคัญว่าตัวนี้ตั้ง macro ได้ด้วย เดี๋ยวต้องไปลง driver ดูว่ามันตั้งละเอียดได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้เรามาดูดีไซน์มันก่อน โอ้โห มันเท่แบบ เท่เกินราคา เท่เท่เกินเบลอมาก ตอนที่ตอนที่เห็นกล่อง ครั้งแรกสารภาพว่าแอบคิดในใจ แปดร้อยเก้าสิบเก้า พันพันยังดูพันยังดูเท่อะคือแบบโคตรวากันดา ดูเท่ มันดูเท่มาก แอบคิดในใจทีแรกแปดเก้าเก้าเปิดราคาดู โอ้โห แม่งเหิมเกิมจริงๆ คือคือดูดีไซน์ฮะทุกคน เนี่ยฮะ สังเกตดูว่า แบบ มันเป็นร่องเขาทำเป็นร่องไฟลอดขึ้นมาแค่เฉพาะตรงลายที่เขากำหนดเอาไว้
แต่เป็นกิฟยางใช่ไหมตรงนั้นอะ เป็นยางปะ
ไม่ใช่ยาง
พลาสติกเลยอะ
พลาสติกเลย ดีแล้ว ยางยางไม่ชอบ เพราะถ้าจับไปนานๆอ่ะ คือแบบยางแม่งละลายติดนิ้วเลยอ่ะ
เหนียว
ใช่มันเหนียวคือแบบ โอ้แต่มันก็นานจริงๆอ่ะ คนจะใช้ถึงเลเวลนั้นได้ก็หลายปีอ่ะเออ แต่เออเป็นพลาสติกเลยก็ ดีกว่าแหละ เนื้อสัมผัส โอเค วัสดุให้ความรู้สึกแบบไม่ค่อยทน ก็อย่างว่าก็พลาสติก แต่อย่างว่ามันก็ใช้ได้ ถ้าในระดับเลเวลใช้ได้ โอ้ ด้านหน้าน่าจะมีไฟด้วย ลองเสียบดีกว่า นะ สามร้อยกว่าบาท เอาแค่มันใช้ได้ ไม่มีปัญหาก็เพียงพอแล้ว ฟบ ว้าว ไหน ปรับสีที่นี่ได้เลยหรือเปล่า โจ๊ะ อู้
สว่างทั้งตัว
ว้าว Look at this มันไม่เปลี่ยนสีใช่ไหม หรือว่าเปลี่ยนวะ เปลี่ยนดิเออนี่เปลี่ยนอยู่
เปลี่ยนพี่
เปลี่ยนอยู่ อืม เก๋แบบ เก๋เลยอ่ะ นี่คือสวยเลยแหละ ว่าไปแล้ว ในส่วนของทรงเมาส์นะฮะ ถ้าดูจากทรงเนี่ย ก็คือ balance balance เนาะ
ผมว่า balance แหละ มัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่มือขวา
มัน เออ
อ่ะ ทรง balance ซ้ายขวาเท่ากัน ความนูน อืม นับอุ้งมือ ลองวางดูดีกว่า เทียบกัน พอๆกันเลย ขนาด Razer แอบสูงกว่าหน่อยหนึ่งเนาะ แอบ แอบดูสูงกว่าหน่อยหนึ่งมั้ง ใช่ไหม
ใช่ น้องดูอุ้มกว่า
อืม อุ้มกว่าหน่อยหนึ่ง จับถนัดอยู่ แต่ยังไม่ถือว่าถนัดที่สุดแหละ เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ย หน้ามันกว้างไปหน่อย หรือมือกูเล็กก็ไม่รู้
อืม
ให้ความรู้สึกว่าแบบนิ้วมัน มัน มันขัดใจนิดนึง แอบนิดนึง แต่ถ้าคนชอบเมาส์ใหญ่ๆ มันตอบโจทย์ เพราะนี่ถือว่าเป็นเมาส์ทรงกลางไปใหญ่ ยังไม่ใหญ่มาก ผมเคยเจอใหญ่กว่านี้ ที่แบบจับแล้วโอ้โหแม่งเต็มไม้เต็มมือมาก อันนี้คือกลางไปใหญ่ ไซส์โอเค เดี๋ยวเราลองดูว่าลง driver แล้วมันสามารถทำงานได้มากน้อยแค่ไหนนะ โอเคครับ มาต่อกันใน driver สำหรับตัว driver ก็แสนจะง่ายดาย โหลดมาปุ๊บ run ได้เลย หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมี Office Mode กับ Game Mode ซึ่งสองตัวเนี้ยเหมือนกัน ผมก็ไม่เข้าใจว่า Signo มึงทำ Office Mode มาทำแตทอะไร งงชิบหาย เกิดมาจับเมาส์มาเป็นร้อยๆตัว ไม่เคยเจอ Office Mode คือมันก็ตั้งค่าได้เหมือนกัน แต่มันจะแยกกันทำไมก็ไม่เข้าใจ
มันก็เหมือนกันอะ
มันมันแยกกันทำไมวะ อ๋อ นึกออกแล้ว ถ้ามองโลกในแง่ดีคือเหมือนโปรไฟล์อะ
อ่า
เออ คือ คือถ้ามองโลกในแง่ดีนะ ก็คืออ่านี่โปรไฟล์หนึ่งโปรไฟล์สอง แต่คือมือก็ต้องสละไปหนึ่งปุ่ม เพื่อที่จะแบบ switch profile อะไรอย่างเงี้ย switch mode มีปะวะ ถ้าไม่มีก็ใช้ไม่ได้นะเนี่ย รายละเอียดปรับได้เยอะนะไออย่างตัวตัวเนี้ยเราสามารถให้ปุ่มสมมุติว่าอ่าปุ่มเลขห้าเลขห้าคือปุ่มนี้ เราจะให้ปุ่มเลขห้าเป็นปุ่มอื่นอ่าแล้วก็กดดู สมอ้าว สมมุติว่าเราจะปรับเป็นคลิก เราสามารถทำให้ปุ่มเลขห้าเป็นคลิกขวาเป็นคลิกซ้ายได้ เป็นย้อนกลับเป็นถัดไปข้างหน้าเวลาเราเล่นเพลงอย่างเงี้ยอ่า special key นี้ปรับ ดี พี ไอ ได้ด้วย Fire key อู้อันนี้คือประเภทแบบยิงแล้วปรับ delay อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีอยู่ เดี๋ยวจะให้ดูในส่วน advanced ทีหลังนะฮะ Key mode switch นี่ไง มี Key mode switch มันก็คือถ้ามองโลกในแง่ดีมันคือโปรไฟล์นั่นแหละ สมมุติอ่ะ อธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจง่าย ก็คือเมาส์เลขหนึ่งเนี่ย เราเซตเป็นอืมอย่างสมมติว่าเป็น macro ลูกซองสามหนึ่งปุ๊บปับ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  macro สับปืน แต่ แบบ เราอยากจะหยุดใช้ macro ก็คือปรับโหมด
สวิตช์โหมดกลับมา
เออ switch mode กลับมาเป็นอ่ะ office mode ก็ได้ก็เป็นโหมดทั่ว ๆ ไป
อ๋อ
อ๋อหาหาเรื่องใช้ office mode ได้แล้ว คือปกติก็งงว่ามึงทำมาทำเหี้ยอะไร โอเค นะ อืม Press ดี พี ไอ โอ้โอ้อันนี้เจ๋ง มีให้ติ๊กถูกตรงนี้ กดปุ่ม ดี พี ไอ สาม วิเพื่อสวิตช์โหมด
อ่า
อ่าเราไม่ต้องเราไม่ต้องสละปุ่มแล้ว กดค้าง สาม วิเพื่อสวิตช์โหมดได้ นี่นี่เอง โอเค ในส่วนถัดไป อันนี้คือในหน้าของ อันนี้ต้องดูใกล้หน่อยนะฮะ อันนี้คือในหน้าของตัวเซต ดี พี ไอ ละเอียด แล้วก็ พวกความเร็ว อ่า moving speed double click ของความเร็วอ่ะ rolling speed looking อ่ะ ความเร็ว looking ความเร็วคลิก โหมด หนึ่ง สอง สาม repeat ยิง speed มีอะไรพวกนี้ อันนี้ต้องไปลองเซตดูนะตัวนี้ผมไม่ไม่เคยใช้เท่าไหร่ fire key ส่วน ดี พี ไอ ปรับได้ละเอียด ถึง ทีละ step ละเท่าไหร่สองร้อย อย่าเพิ่ง error สี่แหม่ สองร้อยสี่ร้อยหก แปด หนึ่งพัน
ขีดละสองร้อย
พันสอง พันสอง พันสองแล้วพันหก อันนี้เริ่ม อันนี้เริ่มขยับเยอะแล้ว สองพันอันนี้เพิ่มสี่ร้อยแล้ว สองพันสี่ สามพันสอง ละเอียดกว่านี้ไม่มีคือมันจะเป็น step ตามขีดของมัน
คืออารมณ์ว่า step ต่ำสุดก็คือปรับได้ถึง limit ตรงนี้
อืมเนี่ยสี่พันแปดแล้วก็ไปหกพันสี่เลย
อ่า
คือจะไม่มีแบบห้าพันห้าพันสองห้าพันหนึ่งอะไรเงี้ยไม่มี นะ อย่างว่าคือเมาส์สามร้อยกว่าบาททำได้แค่นี้ก็เยี่ยมยอดแล้วล่ะ เพราะปกติแบบเมาส์ที่จะปรับละเอียด ก็หลายพัน
ก็ต้องพันขึ้นอ่ะ
ใช่ อันนี้ก็ถือว่าเยี่ยมยอดแล้วล่ะ Polling rate ก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองร้อยสิบ ห้าร้อย หนึ่งพัน ปรับได้ ไฟ ถ้าสมมุติว่าเป็นโหมดที่เป็นไฟวิ่งก็ปรับช้าเร็วได้ Colorful กดปุ๊บก็เมาส์ก็เปลี่ยนเลย อ่า สมมติว่าเรา Four Season คืออะไรเนี่ย ไล่เหรอ ปึ๊บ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 
สี่ฤดู
ไหนวะ เปลี่ยนสียังวะ
เปลี่ยนแหละ ข้างๆมันเปลี่ยน มันวน
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ Falling อันนี้คืออะไรวะเนี่ย
Flow lining
เหมือนไฟมันวนๆเนาะ มันวนสีมาเขียววนเหลือง เอ๊ะ อ่านน้ำเงินมา อะไรประมาณนี้แหละ ก็ไปลองเล่นๆกันดูนะฮะ แต่โดยรวมแล้วถือว่าเก๋มาก อ่ะ อันนี้ก็เป็นไฮไลท์ที่เด็กๆหลายคนก็อาจจะซื้อเมาส์มาเพื่อประการนี้ นี่คือ macro สำหรับ macro แล้วก็ตั้งไป อ่ะ เปิดสร้าง macro มาก่อน มาโคร F แล้วเราก็ record ลองดิ เฮ้ย ใช้คีย์บอร์ดได้ เลิศ
เพราะปกติมันจะใช้ไม่ได้ เมาส์ก็คือได้แค่ action เมาส์
เออ เมาส์ก็ได้แค่ action เมาส์ ส่วนหนึ่งใช้คำว่าส่วนหนึ่งไม่ แต่เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ๆใช้ได้ แต่ไม่ค่อยเจอในราคานี้
เท่านี้เออ
อันนี้คือสามารถใช้เมาส์ได้ด้วย ใช้คีย์บอร์ดได้ด้วย คือกด กดที่เมาส์ แต่คีย์บอร์ดสามารถแบบ อ่ะ ถ้าสมมติอธิบายง่าย คนเล่นเกม MOBA จะเข้าใจ แบบกดใส่ skill อะไรพวกนี้ เราสามารถตั้ง macro ใส่เมาส์ได้เลย อ่า ไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบคลิก คลิกซ้ายคลิกขวาอะไรอย่างนี้
กดรวบแม่งเลย
อ่า อันนี้คือ macro เต็มที่ ก็พอตั้งเสร็จแล้วก็ set delay delay ปรับละเอียดได้ no delay ก็มี บ้าไปแล้ว อ่า อืม no delay อะไรก็ตาม blah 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 นะฮะ real time ก็ประมาณนี้ อันนี้สำหรับการตั้งค่า macro
ก็คือฟังก์ชัน มาโครครบถ้วน
อ่า แต่ทีเนี้ย อ่า ถ้าให้แนะนำคนที่จะใช้ macro หรือหัด หัดใช้นะ จริงๆผม ผมไม่ได้เป็นสาย macro แต่ว่าไม่ ไม่สนับสนุนให้ใครใช้ macro หรอก ก็คืออยากให้เล่นด้วยฝีมือนั่นแหละนะ แต่ทีเนี้ยเวลาที่เราจะไปตั้ง macro แล้วเด็กบางคนแบบ โอ้ยอยากได้เร็วๆเลยพี่ แบบปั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 บเลย ไม่ต้องไปปรับให้มันเป็นแบบ macro น้อยอะไรขนาดนั้นน่ะ คือทุกอย่างมันเป็นแอนิเมชันของการกระทำที่เกิดขึ้นจากตัวละครขยับ มันจะมีแอนิเมชันของมัน มันจะแบบไม่เร็ว ไม่เร็วไปกว่านั้นน่ะ คือคุณตั้งศูนย์ก็ตามอ่ะ แต่มันก็จะไม่ใช่ศูนย์ที่แท้จริงอ่ะ มันจะเป็นแบบเร็วที่สุดเท่าที่แอนิเมชันมันทำได้
เท่าที่เกมจะไปได้
ใช่ และอีกอย่างหนึ่งที่จะแนะนำก็คือ ไอ้พวก no delay พยายามอย่าไปปรับ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่การกระทำมันเกิดขึ้นรัวๆๆๆเรามีโอกาสโดนพวกกันโปร detect เจอ แล้วคุณก็จะเด้ง ถ้าไม่เด้งเร็วร้ายที่สุดก็อาจจะโดนแบน นั่นแหละฮะ เพราะถ้าตอนสมัครเกมทุกคนอ่านกันดีๆ ก็จะพบว่าทุกเกมแทบจะทุกเกมเขาจะ ถือว่า macro เนี่ยเป็นโปรแกรมช่วยเล่นนะฮะ เพราะเราไม่ได้เล่นเองมนุษย์มนุษย์เรากดสองปุ่มพร้อมๆกัน ห้าหกปุ่มปับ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 ไม่ได้ นั่นแหละฮะ ก็ใช้อย่างระมัดระวังพอหอมปากหอมคอพอนะครับ ดาบสองคมมีข้อดีข้อเสียนะครับผม โอเคสำหรับการรีวิวนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับกับ Signo จี เอ็ม เก้าห้าหนึ่ง ชื่อรุ่นที่แรกตอนเปิดไม่ได้อ่าน Navona Navona อืมนาน Navona yeah ราคาอยู่ที่หน้าเพจเนี่ย ลงที่เพจ Signo อยู่ที่ประมาณ สามร้อยเก้าสิบ แต่ว่าใน Shopee เสือกถูกกว่า อืม ว่าแต่ ว่าแต่มีความสงสัยใครรู้ อยากสิรู้ว่ามัน จัดส่งฟรีด้วย ตู้หู
Shopee
Shopee นั่นแหละฮะ คุณผู้ชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ